Alert to the possibilities.
คานาวาโลไปที่ฟานไดออกซ้ายมา ใจผิดแล้ว แต่ลูกนี้ยังไงโอ้โหซัดเต็มข้อลูกนี้ เคลียร์ก่อนนี้ครับ
Quick to recover this.
อยู่ที่เบนไว้ฮะ
Are, of course, in a position to
พลิก แล้ว โมซาลาบิดเคเลอร์ลูกนี้โอ้โห
should the need arise.
CookieLand Shop รับเติมเกม eFootball และเกมอื่นๆ อีกมากมาย ถูกกว่าเติมเอง เติมไวสายฟ้าแลบต้องที่ CookieLand Shop ให้บริการ เก้าโมงเช้าถึงตีหนึ่ง สนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปครับ สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้พาทุกคนมาไต่แรงครับ วันนี้มาในแผน สี่ สอง หนึ่ง สาม หน้าเป้าเป็นลุมเมดิเก้ ขนาบซ้ายขวาปีกซ้ายเป็นซอนฮุงมินบิสเคอร์เลอร์ครับ และปีกขวาเป็นเจ้าหนูลามินยาเมา ล่าง showtime ล่าสุด เอ็ม เอฟ ใช้พาเวลเนเวตเหมือนเดิม คู่กลางก็เหมือนเดิมครับ แฟรงกี้เดยองยืนคู่กับคาเซมิโร่ แบ็กซ้ายขวาวันนี้ใช้แบ็กตัวใหม่ หลายคนคงจะใช้กันอยู่ เป็นไว้ครับ showtime เอสคอสซิ่งตัวล่าสุด และแบ็กซ้ายใช้แชเทนโยแบ็กซ้ายจำเป็น ยังใช้อยู่และใช้ดีด้วยทุกคน ใครที่มีแล้วยังไม่ได้ใช้นะ ตัวนี้ผมแนะนำเลยครับ เติมสุดขึ้นสุดลงสุดเปิดได้มีเกมรับดี ผมอัพประมาณนี้ ประมาณนี้ สิบเอ็ด เจ็ด เจ็ด เก้า ห้า ห้า ประมาณนี้ ขึ้นสุดลงสุดเปิดบอลได้ ตัดเข้าในเข้าไปยิงได้ คู่กลางใช้เวอร์จิลฟันไดยืนคู่กับฟาเบียโอคานาวาโรครับ และปีเตอร์เชค ผมไม่โมเครื่องใหม่นะ ร่างนี้ ผมอัพตันอยู่ที่ หนึ่งร้อยสอง ทุกคน อัพประมาณนี้ครับ สาม เก้า สิบสี่ หก สาม เก้า สิบสี่ หก ประมาณนี้ ดูไส้ในกัน ปีเตอร์เชค ไส้ในได้ประมาณนี้ ค่าพลังด้านใน อ่ะ ประมาณนี้ครับ ยืนตำแหน่งดีนะ ประมาณนี้นะ อ่ะ jumping ต่ำกว่าชาวบ้านนิดนึง เพราะว่าลดลง โอเค ไปครับ ลุย rank ตอนนี้ยังอยู่ดิวิชั่นสามอยู่ทุกคนอยู่ดิวิชั่นไหนก็แล้วครับ ไม่มีเวลาได้เล่นเลยทุกคน ดู เล่นแค่กี่เกมเองเนี่ย สิบกว่าเกม สิบสองเกม ชนะบ้างแพ้บ้าง ตอนนี้กำลังฝึกบิวเกมอยู่ ใช้โค้ดคิกเคาน์เตอร์ครับ แต่อยากจะเกี่ยวบิวอัพเกม สามขีดสี่ขีด โอเค ลุย โอ้โห เจอญี่ปุ่นหรือเปล่าเนี่ย โอเค ไม่มีใครหัวตกนะ <laughs> ไม่มีหัวดิ่ง แต่ก็ไม่มีหัวตั้งสักตัว <laughs> ได้อยู่ ดูคู่แข่งหน่อยครับ คู่แข่งมาในแผน โอ้โห ห้าสองหนึ่งสอง ทุกคน เจาะแดนกลางแน่ๆ รับแน่นๆ ปึ๊กๆ โอ้โห โอ้ไหวไหมเนี่ย ไหวไหมไหวไหมห้าสองหนึ่งสอง เจอสี่สองหนึ่งสามครับมายังไงก็ต้องสู้เนาะ เอ็มบัปเป้ ลุงลุมเดี๋ยวเอาไว้เป็นตัวสำรองเอ็มบัปเป้ เอา ผมลืมดูชุดอีกแล้ว คน ภาวนาขอให้ได้ ชุดเหลืองจะได้แจ่มๆหน่อย
Well, good evening to you and welcome on this most
Hello,
ทุก
perfect evening for a
everybody, and
คนตอนนี้ผมใช้
game of football
welcome to today's
ปรับภาพ
to which we
match.
เป็นหกสิบ frame rate นะครับ
look forward immensely. Everybody has come here in their droves, this being a fixture that has received so much coverage in the days leading up to it.
ความละเอียด สูงสุด ใครที่ เข้ามาดูคลิปใหม่ก็สามารถ ปรับความละเอียดได้ที่ความละเอียด สูงสุด
And it's good to see that we have a good contingent of visiting fans by the look of it too.
พันเค นะ แจ จิโยครับออกไปที่ซอนฮึมิน
The atmosphere is amicable, the conditions do bring out the best in everyone, and I think we're all looking forward to a feel-good game.
ติดนิดนึง เป็นบอลทุ่ม สีขาวเนี่ยผมอยากได้สี เหลืองเนาะ แจจิโยครับมาที่ เดยองแฟรงกี้เดยอง
We have in front of us this gloriously imposing arena,
คือไปที่เชนโย ตบเข้ากลาง
absolutely perfect for a game of this nature.
ยัง ติดอยู่ แล้วยังไงโอ้โห
We have already started here.
พอไปฮะ เอาใจพิษ ใจพิษ ยังดักได้
Oh, that's a key interception.
ฟันได คามนาโล คันนาวาโลยังไงครับ ออกซ้ายมาออกขวา
You've played in games of this nature.
พาเวลนิ เวศ
He can make the difference.
ไม่ถึง
Yeah, I'm not sure
โอ้โหสาดยาว มา
that words can do this fella justice, Peter.
คำนาโลขึ้น
Lionel Messi is one of the, the all-time greats, that's for sure.
ออกซ้ายไปครับไปชิวฟันได
A fantastic dribbler with a killer eye for a pass and obviously a lethal finisher too.
แชจิโย จะจ่ายเข้า กลาง
Everyone knows what he's capable of,
ยังไม่ ได้แชจิโยหลุดตำแหน่งไปแล้วฮะฟันไหนฟันไหน
but stopping him's a, a very different matter.
ได้ไหม ฝากมาที่
This opposition defence
คาเซมิโลจ่ายพิษ
will not be looking forward to this one, I can assure you.
Yeah, I'd have picked him too. No doubt the fans feel much the same way.
ปั่น ซ้ายก้อยมา ยังได้ฮะแชจิโยมาช่วยได้แก้มือได้นะ
Mbappe unable to make it happen for all his good intentions.
ออกซ้ายไป ปีเตอร์เช็ค แชจิโยมาใหม่ตบเข้ากลาง แฟรงกี้เด ยอง
De Jong.
เนเวตจังหวะเดียวอะ
Well, neither team has yet managed to impose any authority, and uh, as a consequence, this game's just drifted.
ลุม โอ้โห ใจติดอีก คานาวโล เป็นไว้
Yamal
ลามินยาเมาดึงจังหวะอู้จัน
engages and forces him off the ball.
เน็ตเวต
Nedved.
หนีมาได้ ตบ เข้า
Oh, now here's an interesting matchup.
แฟรงกี้เดยองตัวอยู่ที่พาเวลเน็ตเวตแล้วก็สตันนิ่งลูกนี้โอ้โหติดเซฟ
Foot in. And that's what you call inspired goalkeeping.
ทักทายไปหนึ่งดอกครับ
Nedved clearly thought he had the beating of the keeper.
Parma with their first corner, the first of the game for either side, actually.
เตะมุม แรกของ พาเวลเนเวต โยนเข้าไปที่กรอบหกหลา ขึ้นมงลูกนี้โอ้โหไม่ ถึงโอ้โห
Oh, that one's going nowhere.
มันโด่งจังวะ
Messi.
บอลอยู่ที่เมสซี่
Now Mbappe.
โอ้โห ใจผิด
Expected better, and so did he. Now it's Mbappe.
เอ็มบัปเป้ฝั่งไหนดักได้
Mbappe showed plenty of zest in getting to the ball, but couldn't quite sort it out.
คืนก่อนฮะ แชจินโย กลับไปที่แชจินโยใหม่
And it's Son Heung-min.
ซอน
De Jong.
เดือยองไหลมา
And it's Nedved.
เอเวครับ ขวา โอ้โห
Mbappe. Nicely weighted ball.
หลังโคตร แน่น หลังโคตรแน่น
Neymar was alert to the possibilities, but in the end it's fruitless.
คานาวาโล ไปที่ ฟานไดออกซ้ายมา ใจผิดแล้ว แล้วลูกนี้ยังไงโอ้โหซัดเต็มข้อลูกนี้ เคลียร์ ก่อนนี้ครับ
Got to be quick to recover this.
เคลียร์
Well, he got rid because he was under pressure.
The ball is loose and the chase is on. And it's Ruben
ซัดเต็มข้ออีก แล้วโอ้โห
Has a look and has a go.
super save ของปีเตอร์เชคแล้วครับ
Denied by an instinctive save.
กดหลอดม่วงไป สองดอก
Really.
เตะมุมด้วยคอสตาคูตา เปิดมาเสาแปดออกไปเลย
And there isn't a whole lot anyone can do with that corner.
เน็ตเวด ฝั่งไหนจ่ายผิด แล้วเ ปิดโค้ง
Shapes to
There will be
ลูกนี้
shoot!
one minute added time.
เคลียร์ ก่อนครับโอ้
And collective relief etched on the faces of the defenders.
ย โอ้ทำไมใจผิด โอ้โหหลายลูกแล้วเนี่ย
This possibly the last play of the half.
คอสตาคูต้าครับ เปิดมุม เปิด สั้นเข้ามาแล้วก็โอ้โหซัดลูกนี้ก็หลุด
Can he find the finish?
กรอบไป
That's a half-decent try.
Hernandez did give it a fair old crack, and he'll be encouraged to step up again.
โอ้โห ห้าสองหนึ่งสองเอาเรื่อง เปิดขึ้นบนดีกว่าฮะ ไป ยาวๆไปปีเตอร์เช็ค นี่บิวเกมไม่ได้เลย โอ้โห
Referee's had a look,
จานจะ บุกสักลูกหนึ่ง
and he's blown his whistle for half-time. As if we needed reminding, no easy games at this level, and that is proven here.
โอ้โห ของบอลหกสิบ เจ็ดสามสิบสาม
Neither side any further forward from where they were
ได้ยิงลูกเดียว
And a quick reminder today, everybody, to make sure to put any litter in the bins provided.
forty-five minutes ago, but it is far from lethargic, far from slow, highly engaging, but goalless.
Thank you for your cooperation.
เอ็มบัปเป้ต้องเข้าแล้วไหมฮะ
Interesting half, just missing goals, so don't be surprised if the second half brings a change to the scoreline at the break, nil nil.
ลุมออก ก่อนฮะ ปิสเคเลอร์ อีกสัก ตัว โมซาร่ามี super sub ไหม ยังไม่แน่ใจครับ <laughs> โอเคประมาณนี้ก่อนนะ ดูคู่แข่งกันหน่อย เปลี่ยนแผนไหมครับ เอ็มบัปเป้ ยืนคู่กับเนย์มาร์ไปแล้ว ดูเหมือนจะเป็นสายฟรีนะทุกคน ห้าสองหนึ่งสอง โอเค ลุย โอ้ อย่างตึงหลังแน่นมาก เจาะเข้า แทบไม่ได้เลยครับ
Substitution on the field. Number four, Karl-Heinz Rummenigge. Number six,
ตอนนี้มีลูมินิเก้สองตัวโอ้โห
coming on the field,
ความยาวเลย
number twenty-five,
Tight old game so far.
Mbappe.
Can that change now?
Number fifteen,
ออกขวาไป
Mohamed Salah.
เป็นไว้
Salah gets a good foot in there.
ฝั่งที่โมซาร่าฮะ บอลหลุด ซาร่ายังได้
Short changes him with that pass.
ไปที่เดดเวดไม่ ถึง
He's going to be disappointed with that. Whatever he had in mind, that was not it.
ได้นะ เดดเวดไหลให้เอ็มบัปเป้ลูกนี้ก็หนึ่งศูนย์ครับ go go go
Well, Jim, it's usually something very memorable or even unforgettable.
ได้ยิงลูกที่สองแล้วก็
You'll certainly remember that one.
เป็นประตู
It was wonderful vision to see the movement ahead. And how about the weight of that pass?
แล้วยังไง โอ้โห แชร์จิโยแค่เคลียร์ก่อนนะ
Ideal.
เอ็มบัปเป้
When the manager called on him, he was only too happy to obey that fate.
ได้
That's just as the manager would have seen it, an impact sub.
คานาโลโอ้ จ่ายผิด แล้วสตันนิ่งลูก นี้หลุดกรอบไปเอ็มบัป
Parma take the lead, one nil.
เป้
It's so often the case with goal scorers, little influence, and all of a sudden, bang.
คานาโล ตามมาว่าง
Incentive set and incentive met.
ในเบรกครับ
Now they've got to take it on another level.
จังหวะเดียว
The attendance for this match was
ไม่ได้
Good pressing.
seventy-one thousand
เฮ้ย
Gets no trouble.
eight hundred ninety-eight.
อย่า
He has found the way through.
ไปละ เป็นไว้ ใจติด
That's what has to be done now, no question about it.
เนเบรกครับจังหวะเดียวแฟรงกี้เดยอง
This is a really front-footed approach. Well, the question now is whether they can sustain it.
ออกซ้ายมา ที่ซอนฮุมิน แชจิโยว่างอยู่ แชจินโย ไหลมาซอนฮุ มิน
It's Son Heung-min.
ซอนฮุมินโอ้โห
Well, that defending is unapologetically persistent.
ดักได้ฮะ ไหลให้ซอน
It's almost personal.
ซอน ช็อตเทิร์นโอ้โห
It had to be.
หลุดกรอบ ออกไป
That was very necessary.
เป็นไว้ เอาจาน
Neymar.
ยังได้อยู่แฟรงกี้เดยอง
Your impression so far, Jim?
จังหวะเดียวครับ
That's a foul. Free kick's been given.
ได้ฟาวล์ ขวาไปขาเซมิโล
Casemiro.
อยู่ที่เบนไว้ครับ
Parma are, of course, in a position to go to the bench should the need arise.
พลิก แล้วโมซา ลาปิดเคอร์เลอร์ลูกนี้โอ้โห
Has a shot! Now that has posed a few awkward.
เนี่ยบางโมมันชอบ หุบเข้าในแบบเนี้ย เป็นสไตล์ของเขาอะเนาะ สวย ออกขวาไปโมซาลา
Mohamed Salah.
ดึง
Mohamed Salah will not want to lose out here, not against this opponent.
ไหลมาเป็นไว้ ให้ เดดเวดยิงลูกนี้เฟกกี้เดยองยิงอีกทีหนึ่ง
Oh, it's come loose.
แชจิโยแชจิโยโชว์หน่อย แล้ว ก็ขึ้นโอ้โห
Cross goes in there. Punched away.
โอ้โห เอคซิง
That is one way to stop him. And they're quick to get it back.
ยังได้ คาเซมิโล ซ้ายว่าง ชัยโยให้คาเวเรดึงโอ้โหจัน
And it's Nedved.
จะโดนสวน
This is a show of real intent to add another goal to their lead.
ไปครับฟาน ไดยังได้
No hesitation whatsoever.
ออกซ้ายไป ว่างชัยโย
Shifted upfield.
แฟรงกี้เด ยอง
De Jong.
ดึงจังหวะนี้หนึ่ง พาเว ลนิด
And here's Nedved.
เว ทอื้อ
Parma certainly don't need to overcommit now. Their priority lies further back.
ออกขวาไป ว่างฮะซาร่า
There will be one minute added time.
Yeah, this kind of bold running will always get you into areas of possibility.
โอ้โห เทิร์นทำไมครับเนี่ย แล้วก็หนึ่ง ศูนย์หมดเวลาครับโอ้ย
Referee looks at his watch and blows his whistle.
โอ้โคตรตึง
Parma have held on. They have doggedly, sometimes frantically,
โอ้ไม่ได้ดูเวลาเลยทุก คน <laughs>
preserved the tightest of leads. Mbappe picking up the man of the match award, and no surprise there.
ตึงเกิน ไปดู สถิติกันหน่อยครับ
Yeah, it was never a match that was going to blow us all.
โอ้ โห ครองบอล เจ็ดสิบ
I felt the team did a lot right, especially that well-timed goal.
ยิงห้าเข้ากรอบสี่ แล้วจ่ายบอลเก้าสิบสี่
So many thanks to Jim Beglin. That's all we have time for.
จ่ายสำเร็จ เจ็ดสิบ สามครั้ง
Good evening to you.
ปีเตอร์เช็คเซฟไปสามครั้งครับ คู่แข่งครองบอลยี่สิบเก้า ยิงห้าเข้ากรอบสอง มีฟาวล์แค่ครั้งเดียวครับ โอเค ไปดู เอ็ม วี พี กันหน่อย เอ็ม วี พี อยู่ที่คิเลียน เอ็มบัปเป้ ได้ เจ็ดจุดห้า คะแนน พาเวลเนตเวดได้ หกจุดห้า คะแนน ปีเตอร์เช็คเซฟไปหลายลูกอยู่ หก <laughs> ได้ หก คะแนนฮะ นอกนั้นก็ หก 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 ที่เหลือตามสุด ยาเมาลงมาก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากมาย ฟานได ฟานไดลงมาก็ ฟานไดนี่เป็นตัวจริงเนาะ ไม่ได้เปลี่ยนออกครับ แต่ว่าผลงานก็ไม่ค่อยได้เข้าหูเข้าตา อาจารย์เท่าไหร่ โอเค ประมาณนี้ดูคู่แข่ง คู่แข่ง โอ้โห เตองเอเนเรสครับ หกจุดศูนย์ มาคิยอส หกจุดศูนย์ เฟอร์นันเดส หกจุดศูนย์ โอ้โห นอกนั้นก็ห้ากว่านะ โอเคครับทุกคน คลิปนี้ก็มีประมาณนี้ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามจนจบคลิปนะครับ ใครเข้ามาแล้วยังไม่ได้กด sub ฝากกด sub กดไลค์ผมด้วยครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ อี พี ห้า คลิปหน้า อี พี หก ก็ฝากกดติดตามด้วยครับ เจอกันครับ ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ บาย เอ็มบัปเป้ โอ้โห super save super save จริงของ ปีเตอร์เช็คฮะ เซฟมือเดียวด้วย เบเนเวส ยิงไกลอีกเซฟอีก โอ้โห ลูกนี้นึกว่าเข้าแล้วเนี่ย ดูดิ ดูบินดิ ลูกนี้จ่ายผิดอีก โอ้โห ถ้าคมๆนั้นน่าจะโดนไปสามลูกสี่ลูกแหละ ปีเตอร์เช็คช่วยชีวิต หลายลูกเลยดู มาอีกแล้ว เอ็มบัปเป้ไหล โอ้โห ลูกนี้เน็ตเวทแอสซิส ใส่นิ่มๆเลยฮะ เอ็มบัปเป้ดึงเข้าขวาแล้วก็ หลงทิศไป เรียบร้อย แฟรงกี้เดยอง กลับมาก็ซัด ติดบล็อกสองสามลูกอะ มาดูว่าบวกกี่แต้ม บวก สามสิบแต้มครับบวกสามสิบแต้ม โอเคกว่าจะถึงพันห้าก็เดี๋ยวไปเก็บนอกรอบกัน